Let me just say one thing, one thing.
One thing. One thing.
Bass.
โอเค
สุขภาพสร้างได้ด้วยไข่สองใบ
ครับ อืม
ใครจะยอมให้เล่นนะพันห้าเลย
โอ้ย อะ อะไรเนี่ย อ่ะว่าไงว่าไงว่าไง ว่าไง เอาเร็วว่าไง
ลืมไปแล้วลืมไปแล้ว สุขภาพสร้างได้ครับ
One thing. Let me just say one thing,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  one thing. Let me just say one thing, one thing.
One thing. One thing.
Bass.
นี่พี่หนุ่มมาแล้วอยู่หลายช่อง แล้วก็ช่วงนี้วิ่งเส้นทางทับสแกเป็นว่าเล่นเลยครับ เนื่องจากว่าไปดูมะพร้าว
เฮ้ย
มาอีกแล้วมานะอ่านี่ครับโอ้โห สี่สนามลูกชายมาด้วยเดี๋ยวนี้เตรียมรางวัลเลยครับใครที่มา เดี๋ยว เราจะออกทุกช่องทุกสื่อทุกแรงสองเดินทางมาถึงเดี๋ยวพวกพี่เข้าสู่บริเวณงานเลย
นี่ครับ
นะ แล้วก็หน้ากระดานเลยครับอ่าโอเค เรามาก่อนโชคดี
วันนี้เป็นท่าอะไร ท่าอะไรจ๊ะ อืม
แต่วินาทีนี้เป็นต้นไป
สองสาม
เดี๋ยวเราจะมีการแปลครั้งหนึ่งเคยเสด็จพระราชดำเนินเขื่อนปราณบุรีด้วย เราจะได้ส่งสัญ ปกติ
อ่าเดินผ่านเลย
To be number one ครับ หมอทัศน์ขออนุญาตสั่งการเลย To be number one หนึ่งแถวด้วยความรวดเร็วครับ
อย่าง
แหมแล้ววันนี้เราได้รับเกียรติจากปาร์ครันไทยแลนด์ด้วยนะครับ
แข็งแรงทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ ซึ่งแม่งานของเราก็ท่านนายอำเภอปราณบุรีนะครับ ซึ่งท่านเองก็เป็น กราบเรียนท่าน นายอำเภอปราณบุรีนะครับท่านปิดาสุขใจ ร่วมกิจกรรม ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอปราณบุรีของเราหรือ อ่าหรือเมื่อเสร็จสิ้นภารกิจเดินทางกลับบ้านก็ขอทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
แล้วก็ ทั้งเทศบาลเขาน้อยเทศบาลปราณบุรีนะคะแล้วก็ทั้งอำเภอทับสแกด้วย
Let me just say one thing, one thing, one thing, one thing. Let me just say one thing, one thing.
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสอง หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามห้าหกเจ็ดแปดหัวเข่าหัวเข่า ยกเข่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสอง ห้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดสองสามห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดแปดสองสามห้าหกเจ็ดแปดครับ หนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดสองสามห้าหก
One thing. One thing.